สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงส้มง่ายๆสไตล์เรานะคะ ดัดแปลงอาหารค่ะ อาหารต่างแดนค่ะ มีอะไรก็ทำอันนั้นนะคะ วันนี้เราทำแกงส้มปลากระป๋องนะคะ เปิดเครื่องอุ่นนะคะ แกงส้มปลากระป๋องค่ะ เราเปิดเครื่องดูดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นของพริกนะคะ ก็จะทำให้จามนะคะ ก็เลยเปิดเครื่องดูด ตอนนี้เราปิดแป๊บนึงนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ขมิ้นไปหน่อยนะคะ ใส่ขมิ้นไปหน่อยนะคะ เพื่อจะได้สีสันน่าทานเนาะ ปลากระป๋องเขาก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ เป็นแกงส้มดัดแปลงนะคะ พี่น้อง มีอะไรก็ทำใส่อันนั้นนะ ตามสไตล์เรานะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ มีอะไรใส่อันนั้นนะคะ แกงส้มต่างแดนนะคะ เป็นปลากระป๋องค่ะ เราแกงส้มใส่ดอกกระหล่ำนะคะ วันนี้แล้วก็ใส่ทั้งใบทั้งก้านนะคะ นี่ค่ะ เราชอบเผ็ดใส่เผ็ด ชอบหวานใส่หวาน ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะคะ ตามใจคนทำนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดนะคะ แกงส้มของเราก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราใส่ผักลงไป ผักมีอย่างเดียวนะคะ มีใบแล้วก็มีดอกกระหล่ำนะคะ เราก็รอให้เขาผักสุกเนาะ แล้วเรามาชิมรสชาตินะคะ แล้วเราก็จะแต่งเติมอะไรก็ว่าไปนะคะ อาหารต่างแดนค่ะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ เป็นอาหารดัดแปลงง่ายๆนะคะ ตามสไตล์เรานะคะ ตามสไตล์เรานะคะ อันนี้เราทำทานเองที่บ้านค่ะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้แกงส้มเราเดือดนะคะ นี่เป็นปลากระป๋องนะคะ แกงส้มเราก็โขลกปลากระป๋องนะคะ กับเครื่องแกง เครื่องที่เราแกงนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปรอให้เดือดนะคะ รอให้สุก ผักสุกเราจะมาปรุงรสนะคะ เดี๋ยวรอชมค่ะ แกงส้มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มนะคะ ต่างแดนนะคะ แกงส้มปลากระป๋องนะคะ ก็เราก็ตำปลาลงไปแบบนี้นะคะ เป็นแกงส้มนะคะ ก็จะเป็นดอกกระหล่ำกับใบกระหล่ำนะคะ เราก็ใส่ไปด้วยกันเนาะ ใบกระหล่ำที่ก็ติดมากับดอกกระหล่ำเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตานะคะ แกงส้มปลากระป๋องค่ะ ง่ายๆสไตล์ต่างแดนแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยชิมแล้วค่ะ ยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ เราไม่มีมะขามค่ะเราใช้มะนาวกับ น้ำหมักแทนนะคะเหยาะลงไปเนาะแต่ตอนนี้ก็ รสชาติอร่อยแล้วค่ะตามใจเรานะคะก็เป็นแกงส้มง่ายๆเราแบบนี้นะคะ แกงส้มปลากระป๋องง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะแกงส้มดัดแปลงของเราค่ะก็ตามสูตรเรานะคะนี่ค่ะ ตามสูตรค่ะ แกงส้มนะคะเรียบร้อยค่ะชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวชอบหวานใส่หวานชอบเค็มใส่เค็มตามใจเราเองนะคะ เราทำทานเองค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ